โอ้โห
เอาเรื่องอะไร
เลยเหรอ
เอาเรื่องดีๆก่อนเอาเรื่องวันเกิด
ถ้ามีเรื่องไม่ดีด้วยเหรอ
เรื่องวันเกิดไงอืม
อ่ะบีบแล้ว
วันเกิดคุณแฟนที่ผ่านมาคือหวานมาก
อ้าวแฟนกันเหรอ
แฟนแหละ
ก็เป็นแฟนไง
จบ
เปลี่ยนเป็นเรื่องเมื่อกี้เลยดีกว่า
แล้วเป็นแฟนเลยเนาะ
อ่ะเป็นไงบ้างคะหวานมากอวยพรฉ่ำมาก
โอ้ยพอใช่ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าจะเขียนอะไร แต่ก็เขียนเขียนมาแบบเออเขียนจากใจก็เขียนว่าแบบตกหลุมรักทุกวัน
เกิดบ้าง
แล้วตอนแล้วเออ
เกิดบ้างไหมเวลาเขียน
อะไรนะ
ตอนตอนพีมันเขินไหมคะ
อะไรแบบ
ไม่ก็คือเหมือนแบบไม่รู้จะบอกอะไรเขาคือแบบบางทีเราก็เหมือนเป็นวันเกิดเป็นวันพิเศษด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วปกติมันอาจจะแบบมีการพูดคุยกันเองแต่อันนี้มันออกสื่อเราก็เลยเหมือนอยากพูดอะไรดีๆกับเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเราตกหลุมรักผู้ชายคนนี้
อ่ะกลับมาก่อนเร็ว
พูดไปเลย
ว่าทำไมถึงตกรักหลุมตกหลุมรักผู้ชายคนนี้ทุกวันเพราะเขาเหมือนเดิมทุกวันไง
เขาหล่อนะ
เขาน่ารักเขาน่ารัก
แล้วตอนคอมเมนต์ที่เขาตอบกลับมาล่ะคะ
อ๋อที่บอกว่าขอพรได้ข้อหนึ่งอะนะ
อ่า
ก็หวานกว่าสู้เราสุดฤทธิ์เหมือนกัน
ที่จริงถามจริงเวลาขออนุญาตอยู่ด้วยกันมันเป็นอย่างนี้ไหม
อยู่ด้วยกันก็เป็นแบบนี้ใช่เพียงแต่ว่าบางทีออกสื่อเราอาจจะแบบ ต้องเก็บคำพูดนิดนึงเลยแต่ว่ารู้
นี่เก็บแล้ว
อ๋อไม่อันนี้ไม่เก็บแล้วไงก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้
อ๋อ
ก่อนหน้านี้ก็แบบไม่ค่อยได้พูดอะไรหวานๆออกสื่อเท่าไหร่อาจจะเป็นรูปหรือวิดีโออะไรที่มันน่ารักอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออวันนี้เป็นโอกาสพิเศษอะไรเงี้ยก็แบบบอกรักนิดนึง
แต่ทุกคนชอบนะ
แต่ดีใจที่ทุกคนชอบมากๆเลยค่ะหมายถึงว่า ไม่รู้สิปังว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆแล้วพอตอนแรกๆที่เราแบบได้ลงรูปหรืออะไรเงี้ยแล้วมีคนแบบอย่างน้อยมันเป็นกำลังใจให้เขาบอกว่ารู้สึกว่าความรักมันน่ารักมันสดใสมันสวยงามเราก็รู้สึกว่าเออจริงๆก็เป็นเรื่องดีแหละที่เราเปิดแล้วมันมีคนแบบมีคนดูแล้วเขาเหมือนแบบมี positive มี energy มีความรู้สึกดีๆไปกับเราอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าปางก็มีกังวลว่าถ้าเราแบบ รักกันมากคนจะแบบยังไงบ้างมันมันกังวลมั้ยมันมีมันมีแวบหนึ่งมั้ย
เอามันเป็นกังวลนะเพราะว่าชีวิตหนูอ่ะเป็นอะไรที่ดราม่าตลอดเลยเข้าใจไหมคะใช่
รถไฟฟ้าเหรอรถไฟเหาะรถไฟเหาะ
เป็นคนแบบนั้นมาตลอดหมายถึงว่าเป็นคนแบบเออบางทีก็เจอกระแสดราม่าแบบงงๆจากเรื่องดีกลายเป็นเรื่องไม่ดีก็มีเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมยังไงแต่แล้วพอมันพอมันออกมาเป็น บวกขนาดนี้มันรู้สึกแบบเฮ้ย ความกังวล
พอพอมันเป็นบวกปุ๊บเนี่ยเราหนูจะตามอ่านคอมเมนต์นะแล้วก็เวลาที่คนมาแบบคอมเมนต์ว่าแบบเอออยากเจอความรักดีๆแบบนี้เราก็รู้สึกแบบโอ๊ยดีใจที่แบบเออคนมองเห็นความรักในด้านที่สดใสด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมถ้าในฐานะของปางเองถ้าเป็นกูรูถ้าอยากรักแต่ความรักดีๆเราอยากแนะนำเขายังไง
อยากคอมเมนต์
ก็ให้รักตัวเองให้มากๆก่อนค่ะพอเรารักตัวเองให้มากๆเราจะรู้ว่าเราอยากอยากเจอคนแบบไหนแล้วเดี๋ยวคนแบบนั้นจะเข้ามาเอง
อ่าไอ้จริงอย่างคอมเมนต์ที่หลายคนอิจฉาเขารู้สึกไงบ้าง
เออคำว่าหมั่นไส้เหรอ
ก็มีก็มีเยอะแต่เป็น feel แบบโหเนี่ยแบบบังคับให้มีแฟนสังคมบังคับให้มีแฟนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอะไรอ่ะมีอะไรอีกแบบโอ้โหผมต้องสวยต้องผมเปียกไปตลอด
ฝากผมเองไม่เป็นแล้ว
เออเป็นไงเป็นไงกับซีนเป่าผม
อ่ะกับคลิปเป่าผมค่ะหลายคนแบบว่าโอ้โหแต่แรกอยากโกนหัว
ใช่บางคนก็บอกว่าสงสัยต้องโกนหัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออรู้สึกไงบ้างตรงนี้
ก็ก็ไม่คือจริงๆก็เป็นเป็นเรื่องจริงที่เขาทำให้จริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเออลองลองถ่ายเก็บไว้ดูเล่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่าเสร็จก็เลยมีโอกาสได้ลงเพราะอยากโปรโมทเพลงพอดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป่าผมไม่บ่อยไหมคะ
ก็บ่อยก็บ่อย
เห็นว่าเขาอยากเป่าผมเราตลอดเวลาใช่ไหม
จริงๆตั้งแต่รู้จักกันแรกๆเลยเป็นสิ่งแรกๆที่เขาขอเขาบอกว่าแบบ วันนี้แบบ แบบสมมติว่าอ่ะเขาเรียกว่าอะไรดีวันนี้แบบผมเปียกไหมผมเหม็นหรือยังหัวเหม็นหรือยังเราก็จะบอกว่ายังยังไม่เหม็นไม่เหม็นอะไรเงี้ยเราก็งงว่าถามทำไมทุกวันเขาบอกผมเหม็นหรือยังจะสระผมหรือยังฉันว่าผมเธอเหม็นแล้วนะหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่อยากทำ
คือเขาบอกเขาอยากลองเป่าให้เพราะเขาชอบได้ยินเราบ่นว่าแบบเราขี้เกียจเป่าผม
เรารู้สึกไงบ้างตรงนี้
เราก็บอกไม่เรากลัวเขาเป่าทีเดียวแล้วเขาไม่เป่าให้อีกเลยเพราะมันเหนื่อยใช้เวลาเป็นชั่วโมงอะค่ะ
แต่พอแต่พอตอนนี้ล่ะ
อ่าอ่ะแล้วกี่คะแนนกี่คะแนนเวลาเขาเป่าผมเราให้กี่คะแนน
ก็ ตอนนี้เริ่มฝึกใช้ไดร์แล้วนะคะไม่ใช่แค่ใช้มืออย่างเดียวเพราะว่าตอนใช้มือคือผมพันกันมากๆเลยนะคะ <laughs> เพราะเขย่าแรงนิดนึง
เออรู้สึกไงบ้าง happy ไหมพอมีแฟนเป่าผมให้
มันก็ happy มันเป็นเหมือนหนึ่งกิจกรรมที่ทำร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สำหรับหนูหนูก็แบบเกรงใจหนูก็อยากให้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่านี่คือข้อดีของคนมีแฟน
ก็ข้อดีถ้าเขาเป่าให้เราด้วยนะคะ
อ่ะย้อนกลับไปเราซื้ออะไรให้เขาก่อน
ซื้ออะไรให้เหรอคะเป็น เป็นเสื้อที่เขาอยากได้อยู่แล้วแล้วก็ เป็นเออเขาเรียกอะไรเป็นบงของจีดากอนเพราะจริงๆ คือชีชีชอบจีดากอนมากแล้วตอนแรกจีดากอนจะมาที่ที่ไทยใช่ไหมคะซึ่งตรงกับวันเกิดเขาพอดีก็เลยตั้งใจซื้อเพื่อเอาไปดูด้วยกัน
แต่เขาก็เลือก
<laughs> ตอนนี้ก็ ถือที่บ้านไปก่อนดู เอ็ม วี แล้วก็ถือไปก่อน
มันยากไหมสำหรับการซื้อของขวัญให้ผู้ชายคนนี้เพราะว่าเขาซื้อให้เราก็จะต้องเป็น handmade ตลอดเวลา
เอออันนั้นเขาเป็นสาย handmade ไงแต่เราก็จะพยายามดูว่าเขาอยากได้อะไรด้วยของปาจะเป็น feel แบบซื้อในสิ่งที่เขาอยากได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่างวันนี้เป็นไงความรักมันลงตัวแค่ไหนเพราะว่าพ่อแม่ก็เจอกันครอบครัวใหญ่โต
ใช่จริงๆ happy เป็นแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ ไม่มีเรื่องทุกข์ไม่มีเรื่องแบบไม่สบายใจเลยเหมือนใช้ชีวิตได้ในทุกๆวันโดยที่แบบ ก็มีความหวานให้กันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แม่เราว่ายังไงบ้าง
แม่เจอแล้วแม่เจอตลอด
เขาว่ายังไงอ่ะแม่อยู่ด้วย คุณแม่
<laughs> สัมภาษณ์แม่เลยไหม
คุณแม่ว่าไงบ้างคะ
คุณแม่ คุณแม่คุณแม่
<laughs>
คุณโรสมาคุณโรสมาคุณคุณแม่มา แม่ว่าไงบ้าง
แม่ก็จริงๆแม่ก็บอกเลยค่ะว่าถ้าถ้าลูก happy แม่ก็ happy
ตกใจเลยว่าถ้าแม่ลูกจะแต่งงานเป็นนี้
ไม่ใช่บอกว่าแม่
แล้วแล้ว
happy เราก็
แล้วแม่เชียร์ไหมคะ
happy คือจริงๆแม่ก็มองเห็นความสุขของเรามากกว่าแม่ก็บอกว่าไม่ไม่โตโตแล้วแล้วก็แบบไม่ได้อยากห้ามอะไรรู้ว่าเราผ่านอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบเออถ้าลูกวันนี้เราเห็นลูกมีความสุขที่ในการที่แบบมีเขาในชีวิตแม่ก็ไม่ได้ติดอะไร
อ่ะแล้วคุณแม่ล่ะคุณแม่ฝั่งของผมล่ะ
คุณแม่ฝั่งโอบก็น่ารักค่ะก็ทานข้าวด้วยกันทุกอาทิตย์อยู่แล้วเขาจะชอบชวนไปทานข้าว
เขาว่าไง
เขาว่าไงบ้างเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
เขามีฝากฝังลูกชายไหมหรือว่ามาเป็นลูกแม่เถอะลูก
เขาเรียกเราว่าอะไรคะ
เออเขาก็เรียกชื่อหนูปกติใช่
เมื่อกี้กลับมาคำถามเมื่อกี้เขามีการฝากฝังไหมว่าเออมาเป็นลูกแม่อีกคนไหมเออ
ไม่ได้ฝากฝังขนาดนั้นแต่เขาก็จะแบบว่า เขาจะคอยห้ามปรามลูกเขานะคะให้เป็นเด็กดีเพราะเขากลัวว่า
ข้ามเปล่า
เขากลัวว่าลูกชายจะโดนเท
โอ้ยจริงเหรอทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าลูกเขาดื้อมาก
แต่เขาอยู่กับเราไม่เห็นมีความดื้อเลยนะ
เออเขาน่ารักเขาน่ารักเขาเลยบอกว่าไม่ไม่มีค่ะแม่น่ารัก
มันมันทำให้ครั้งนี้เหมือนปาไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว
ใช่เหมือนแบบเป็นความสบายใจเพราะว่าบางก็อย่างที่บางบอกบางสามารถตื่นมาใช้ชีวิตด้วยความสบายใจในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ย กระซิบอะไรกันน่ะ
เรื่องโต้งเอ้ยไม่ใช่ เรื่องอะไรนะ เมื่อกี้
เขาเล่น
นั่นแหละ
ได้สิได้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 ค่ะ
เห็นเห็นเขามาแชร์เพลงเรา
แต่เพลง
เห็นแล้วจริงๆเห็นจาก
ต้องไปดูทุกครั้งเลย ครั้งที่แล้วก็ปู
อ่ารู้สึกไงว่าเขามาแชร์
ไม่จริงๆเห็นจากพี่ๆค่ะเพราะว่าแบบไม่ปังไม่ได้ติดตาม Instagram เขาแล้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ปังไม่รู้จะพูดอะไรไปมากกว่าแบบจริงๆก็ยังไม่มีโอกาสได้คุยกับโต้งเลยเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่ารู้สึกอะไรไหมในการที่เขาเลือกที่จะออกมาแชร์ story เหล่านี้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะตอบแทนเขาไม่ได้ว่า ตอนนี้เขารู้สึกอะไรหรือเขาเป็นอย่างไรกับกับกับเพลงนี้ที่บางทำขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราไม่ได้มี feedback หรือเข้าไปขอบคุณหรือแบบ direct อะไรอย่างงี้ไม่มีเลย
คือจริงๆไม่ได้ไม่ยังไม่ได้มีการแบบ ตอบยังไม่ได้มีการคุยกับโต้งเลยใช่ก็เลย
แต่มันมันแต่มันรู้สึกดีไหมที่แบบเขามาช่วยแบบ repost อะไรอย่างงี้
เขาช่วยหนู repost จริงๆใช่ค่ะ
ใช่
ต้องตอบ repost แล้วก็
เออ <laughs> ที่จริง หนูถ้าหนูมีโอกาสได้คุยกับเขาหนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขารู้สึกอะไรยังไงแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้พูดคุยกันก็คงดีค่ะแต่ว่ายังไม่ได้พูดคุยถ้าเกิดเป็นการแบบช่วย repost ด้วยความแบบ ด้วย positive energy จริงๆ หนูก็ขอบคุณมากๆ แต่ว่าถ้ามันมีความรู้สึกแอบแฝงหรืออะไรอย่างเงี้ย หนูก็ ไม่รู้สิคะ หนูคงได้แต่พูดว่าจริงๆ เราเจตนาของการทำเพลงนี้ขึ้นมา อย่างที่หนูพูดทุกๆ ครั้งว่าหนูก็ระแวดระวังในทุกๆ จุด ไม่อยากให้มัน ไม่อยากให้มันเป็นการขุดอดีตของเรา ไม่มีใครอยากขุดอดีตที่ไม่สวยงามของตัวเองออกมา เพื่อเพื่อแฉตัวเองหรือเพื่อทำให้ให้ใครอีกคนดูแย่อยู่แล้ว แต่ว่าความตั้งใจของปางปางแค่อยากจะบอก ทุกๆคนที่กำลังตกอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ดีเนี่ยแหละว่า เอ้ย ฉันเคยอ่อนแอมาก่อนเหมือนกัน แต่วันนี้ฉันเข้มแข็งแล้ว แค่นั้นเองค่ะ จริงๆ คือจุดประสงค์หลัก แต่ว่า แต่จริงๆปังก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีดราม่าอะไรเกิดขึ้นกับกับการที่แบบคนเอาเพลงนี้ไปโยงในอดีตเลยปังเลยปังเลยรู้สึกค่อนข้างสบายใจเหมือนกันในระดับหนึ่ง
คือมันลำบากไหมการที่ต้องทำเพลงถ้าเพลงรักก็เข้าใจได้แต่ถ้าเพลงอกหัก
คือเมื่อไหร่ที่เป็นเพลงรักก็โอบนิธิเมื่อไหร่ที่เป็นเพลงเศร้าทุกคนก็จะกลับไปที่ความรักครั้งเก่าของหนูซึ่งซึ่งจริงๆก็อยากจะบอกว่าเออก็หนูเป็นศิลปินจริงๆหลายๆหลากหลายอารมณ์ที่หนูแบบถ่ายทอดออกมามันอาจจะแบบ ไม่ได้เป็น story ของหนูซะทีเดียวแล้วก็หรืออาจจะเป็น story ของหนูถ้าหนูเป็น story ของหนูหนูจะบอกเลยอย่างเพลงนี้หนูยอมรับว่ามันมาจากความรู้สึกหนึ่งของหนูแต่มันเป็นแค่ช่วงชีวิตหนึ่งของหนูจริงๆแล้วก็แค่หนึ่งในความรู้สึกที่หนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่หนูหรอก
ก็คือแค่หยิบมาเล่า
เราทุกคนก็มีความรู้สึกนี้เหมือนกันหนูถึงอยากหยิบมันมาเล่าให้มันกลายเป็นเพลงที่ทุกคนฟังแล้วทุกคนเข้าใจไม่ใช่ว่าโหเราเขียนเพลงขึ้นมาแล้วให้ตัวเองเข้าใจอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะร้องเพลงเหรอ
ให้ร้องเพลงตรงนี้
อ่ะโปรโมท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 
ให้ร้องเพลงเข้าตรงนี้
ใช่ก็อยากให้
ในฐานะศิลปินท่านหนึ่ง
อยากให้พี่ๆอยู่กับหนูจนกว่าจะทนไม่ไหว
จะรอถึงวันแต่ง
ไม่เอา ก็อยู่ก็ถามหนูไปเรื่อยๆว่าว่าเดี๋ยวจะแต่งงานถามจนกว่าจะทนไม่ไหว
อ่ะแล้วแต่งเมื่อไหร่คะ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
ก็ถามต่อไปจนกว่าจะทนไม่ไหว
ตอนนี้ยังทนยังทนไหวอยู่ใช่ไหม
อ่าอันนี้ต้องถามโอมอีกทีว่าเขาจะอยู่กับหนูจนกว่าจะทนไม่ไหวหรือเปล่า
ยืนมือนักข่าว ขายเพลง
เออ โอเคนะ
โอเค
ขอบคุณมากนะคะ
เอาไปลง